มากันที่ผลมวยโลกของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่ของ เจสัน เวสันที่ชิงแชมป์โลกกับทางด้านออสการ์ คอลลาโซแชมป์โลกในรุ่น 105 ปอนด์ของ WBO แล้วก็ WBA ชาวปอร์โตริโกเนาะซึ่งการชกก็เพิ่งจบลงไปเมื่อ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PAK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็คู่นี้นะครับก็เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของทางด้านออสการ์ คอลลาโซ ทั้งสองสถาบันเป็นครั้งที่2เนาะเป็นครั้งที่ 2 ก็ป้องกันแชมป์กับทางด้านเจสัน เวสันนักชกฟิลิปปินส์เกมการชกมาก็ถือว่าทั้งคู่สู้กันได้ค่อนข้างดูดีทีเดียวนะเจสัน เวสันก็เชิงชกถือว่าไม่ธรรมดาเลยมะไม่ธรรมดานะแต่ว่ายกแรกนี่ก็พลาดก่อนโดนนับตั้งแต่ยกแรกเลย แต่ว่าก็ไม่ได้โดนหมัดจังอะไรทั้งหรอกเหมือนกับว่าถูกตบตบว่าถูกจังหวะเหมือนกับโดนตบแล้วก็ร่วงลงไปแต่กรรมการก็ตัดสินใจนับ ซึ่งถ้าดูตาของเจสัน เวสันนะก็เห็นชัดเจนว่าเจ้าตัวยังไม่ค่อยจะฟื้น จากการลดน้ำหนักสักเท่าไหร่นะดูไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยแต่กระนั้นก็สู้กับทางด้านออสการ์ คอลลาโซได้ดีทีเดียว ขึ้นมายก 2 3 ก็ถือว่าสู้กันได้ แบบคู่คี่แต่ว่าออสการ์ คอลลาโซก็ดูจะดีกว่านิดๆเพราะว่าดูว่าจะสดชื่นกว่าร่างกายดูดีกว่าเนาะแล้วก็ยกที่4เนี่ยทางด้านเจสัน เวสันมา ตัดลำตัวทางด้านออสการ์ คอลลาโซเล่นเอาออสการ์ คอลลาโซเนี่ยออกอาการตัวงอไปเหมือนกัน แล้วก็โดนหมัดของเจสัน เวสันไปหลายหมัดเล่นเอายกที่4เนี่ยทางด้านออสการ์ คอลลาโซก็ออกอาการไม่ดีเกือบไปเหมือนกันนะยกเนี้ยแต่ว่าพอยก 5 แล้วก็ยก 6 แล้วก็ยก 7 ก็คือยกอสารเนาะทางด้านออสการ์ คอลลาโซที่ดูว่าจะ สดชื่นกว่าเจสัน เวสันยิ่งชกก็เหมือนกับว่าเรี่ยวแรง เริ่มหมดไปเรื่อยๆก็น่าจะเป็นผลจากการลดน้ำหนักแหละเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่า เจ้าตัวก็ต่อยในพิกัด 108 ยืนพื้นแล้วก็มีกระโดดไป 112 บ้าง แต่ว่าไฟนี้นี่ก็ลดลงมาเหลือพิกัด 105 ปอนด์ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือค่อนข้างลดเยอะ สุดท้ายก็โดนหมัดของทางด้านออสการ์ คอลลาโซแล้วคือมันมีอาการนะแต่ว่าเจ้าตัวก็เก็บอาการไม่ได้ยอมล้มโดนอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่เลี้ยงของทางฝั่งเจสัน เวสันเหมือนกับว่าจะทนดูไม่ไหวอะแล้วก็ตัดสินใจโยนผ้าขอยอมแพ้ไป ก็เลยทำให้ทางด้านออสการ์ คอลลาโซเป็นฝ่ายเอาชนะ TKO แบบขอยอมแพ้ไป ในยกที่ 7 ต่อทางด้านเจสัน เวสันก็ ออสการ์ได้นับในยกที่ 1 แล้วก็มาชนะ TKO แบบขอยอมแพ้ไปในยกที่ 7 แต่ว่ายกที่ 4 นี่ก็เกือบแย่ไปเหมือนกันนะ อย่างที่ ผมได้ทำไปในเพจ Facebook เนาะถ้าเจสันเวสันมาฟื้นสัก 70-80%เนี่ยเชื่อว่าออสการ์ คอลลาโซอาจจะไม่รอดนะแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งที่ทางด้านเจสันเวสัน ลดรุ่นมาชิงกับทางด้านออสการ์ คอลลาโซหากว่าเจ้าตัว ตัดเชือกแล้วก็เกิดชนะขึ้นมาเจอกับเพชรโกศลก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่งานหนักเหมือนกันนะสำหรับทางด้านเพชรโกศลเพราะว่าดูจากเชิงชกเขาแล้วพลังหมัดเขาแล้ว speed เขาแล้วถือว่าเป็นนักชกที่อันตรายมากๆแต่ว่านั่นแหละครับด้วยการที่ว่าเขาลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะไฟนี้ก็เลยต่อยไม่ค่อยออกแต่กระนั้นก็เล่นงานเอาออสการ์ คอลลาโซแย่ไปเหมือนกันครับ